สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผม จักรินรถปลดป้ายนะครับ ก็จะมาขออัปเดต คันนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับผม เครื่องยนต์ดูโอนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นี้จะตรงกับปี ห้าแปด นะครับผม รถคันนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมเลย ไม่มีไม่มีชนไม่มีสะกิดนะครับ เป็นรถใช้น้ำมัน และ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เทสายจะให้ช่างหลุนเขาทำการถอดออกใช้เป็นน้ำมันระบบเดียวนะครับ เป็นรถบางเดิมนะครับคันนี้นะครับผม นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับผม ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับตัวนี้ไม่แพงนะครับผม เพราะว่าถ้าเทียบกับรถบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเทียบกับรถบ้านได้เลย เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าไมล์นี้นะครับสูสีกับรถบ้านเลยนะครับ ก็ตีโดยรวมก็น่าจะใช้กันเท่ากับกับรถบ้านทั่วไปนะครับ เพราะ ตอนนี้ไม่สามแสนกว่ากิโลเองนะครับคันนี้ บางเดิมนะครับ กระจกนี้ก็คือกระจกหน้าเดิมเลยนะครับผม นะครับ นี่ก็คือพวกปัดน้ำฝนก็คือเดิมๆเลยนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับ ก็ถือว่าเดิมมากนะครับ นะครับบางบางบางเลยนะครับ ไม่เคยผ่านการทำสีเลยนะครับ พี่น้องได้ไปก็ไม่ผิดหวังหรอกครับ บอดี้คอนโทรลสวย บอดี้นี้ผมจะหุ้มให้ใหม่อยู่แล้วนะครับผมนี่ เกียร์ออโต้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นนี้นะครับผมประหยัดน้ำมันมากนะครับ ทดลองกันใช้วิ่งมาจากกทมเมื่อวานนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับผมนะฮะเราฉีกพวกนี้ออกจะเป็นโครเมียมเลยนะครับ จะไอแผ่นแคปเขาเรียก Kevlar หรืออะไรนี่แหละ ก็ชอบชอบกันกันนะครับ เดี๋ยวผมฉีกให้ดูนิดนึงนะครับ นะนี่ จะเป็น Kevlar ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ให้เขาติดออกนะครับ มันจะเป็นโครเมียมเลยนะครับนี่พี่น้องยาวๆเลยสวยๆเลยนี่ นะครับ เดี๋ยวผมฉีกออกให้ดู ถือกาแฟไว้จะกินกาแฟช่วงเช้า นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับโครเมียม อันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ติดกาแฟผมเลย นี่เป็นโครเมียมนะครับพี่น้อง ครับเก่า ติดเคปลาให้ติดอย่างนี้เลย เอาไม่ออกเลย วางกาแฟไว้ก่อน เป็นเงาต้นไม้นะครับผม นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ตรงกับปีปัจจุบันก็ปี ห้าแปด นะครับผม เดิมบางนะคันนะครับ คันนี้นะครับผม นะครับ รถนี้ทำสีก็ สองแสนกว่าบาทนะครับ ครับ ก็เลือกสีมาได้เลยนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ เกี่ยวกับบอดี้ใหญ่ ตัวนี้เป็นรถรุ่นบอดี้ใหญ่นะครับผม ช่วงล่างนี้จะแน่นมากนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผม น่าใช้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ไม่มีชนนะครับผม คันนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้านี่ผมเปลี่ยนออกเป็นของ อ่า ดิโป้ งานดิโป้ งานแท้โรงงานให้เลย กระชนหน้ากระชนหลังนะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เพื่อเวลาทำสีออกมารถงานจะได้สวยนะครับผม นี่ก็ยังไม่ได้จัดทรงอะไรนะ ใส่แค่ไฟมาพอวิ่งที่ถึงกลับบ้านนะครับ แล้วก็จะไปจัดใหม่นะครับ ให้เข้าระบบระบบ <coughs> นะครับ ครับ นี่ก็เป็นรอยข่วนธรรมดานะครับ พวกนี้นะฮะ เป็นรอยข่วนธรรมดา อันนี้ก็มีนะครับผม อยู่กับรถในรถนะฮะนี่ บางๆนะครับ มีปุ่มฟังก์ชันครบนะครับรุ่นนี้นะครับ รีโมทกันขโมยนะครับ ดูห้องเครื่องกันก่อน นะครับห้องเครื่องสวยๆหล่อๆเลย แผ่นตัวนี้ยังเดิมๆเลยนะครับผม เดิมไม่เดิมดูเอาเลยนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ เดิมมากนะครับคันนี้นะครับผม ไม้ค้ำฟ้ากระโปรงยังสวยเลยนะครับนี่ นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผมนะฮะดูพวกเพจโลโก้นะนะครับ นะครับ นี่มันมันยังไม่ได้จัดตรงนะครับพี่น้องครับผมฟังนะครับ เวลาปิดลงนี้ได้ยินแต่เสียงสังกะสีเลยนะครับ เพิ่งมาถึงบ้านนะครับ พี่น้องนะครับผม ท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับ ก็จะไม่ว่าจะไม่ซื้ออีกแล้วนะครับเพราะว่ารถมันสูงต้นทุนมันสูงนะฮะ ซื้อรุ่นนี้ เงินสองแสนเนี่ยได้คันเดียวถ้าซื้อเป็นรถบ้านก็ได้สองคันเอ่อตัวปีสิบเอ็ดได้สองคันนะครับ ก็ทุนมันสูงใช้เงินสูงนะครับ พี่น้องท่านที่ชื่นชอบก็โทรมานะครับผมศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกเบาะเราจะไม่ใหม่นะครับเบาะนะฮะไม่ต้องห่วงครับ บอดี้ใหญ่บอดี้กว้างนะครับซื้อไปใช้ในครอบครัวไม่ต้องห่วงนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับดีนะครับคันนี้ <coughs> ขออนุญาตครับเอ่อท่านใดที่ไม่รู้จริงนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราคารถนะครับ ท่านอย่าคอมคอมเมนต์ เล่นๆนะครับเพราะว่า รถของเรานะฮะเป็นรถที่คัดมานะครับผมเป็นรถที่คัดมาค่อนข้างราคาสูงนะครับ จะเอาไปเทียบกับราคาถูกๆไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นทุนนี้สูงมากแต่ละคันนะครับ <coughs> บางคนมามาเม้นเมื่อวานนี้นะครับว่าราคารุ่นนี้ถูกๆผมบอกเลยถ้ามีถูกๆนี่ผมซื้อไม่อั้นเลยนะครับ พ่อค้าในกรุงเทพพร้อมที่จะช่วยเป็น กองกลางกองหนุนให้ผมเลยนะฮะรุ่นนี้นะถ้าถูกนะครับ รับไม่อั้นเลยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ มีแต่คนจะซื้อช่วยนะครับวันนี้มาเม้นนะครับผม ถ้าท่านไม่รู้จริงท่าน รบกวนอย่าเม้นเลยนะดีกว่านะครับผมมันจะเสียนะครับ รุ่นนี้มีสองแสนกว่านะครับรถบ้านเกือบสี่แสนกว่า นะครับ ซื้อรุ่นนี้ประหยัดเงินงบเยอะได้รถโฉมใหม่ด้วย นะครับผมรุ่นนี้สามารถแปลงแปลงโฉมเป็นตัวปี อ่าปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองได้นะครับเนี่ยนะฮะ แปลงหน้าได้นะครับ รวมอุปกรณ์ก็หลายตังค์เพราะว่าไฟหน้าแพงนะครับผมรุ่นนี้ก็เฉพาะไฟหน้าตกดวงละสองเกือบสองพันแล้วนะครับนี่ แพงจัดนะครับผม อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบชื่นชอบก็โทรมานะครับผม เป็นน้ำมันระบบเดียวอ่ารุ่นนี้เป็น ซี เอ็น จี โรงงานและน้ำมันนะครับผมทางผมจะถอดออกเป็นน้ำมันระบบเดียวนะครับ ประหยัดน้ำมันนะฮะขอบคุณครับ ทุกท่านเลยนะฮะ เดิมๆบางๆไม่มีชนนะครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังรถวิ่งสามแสนกว่ากิโล อ่ายังไม่มีใครจองนะครับผมคันนี้ยังไม่มีใครจองท่านใดสนใจโทรศัพท์มาเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมสวัสดีครับ